ว่าสิคือบ่หมานบ่เนาะครับ ดอกนี้สำคัญครับผม เพราะว่าเฮาสิไล่ออกจากมุมออกจากแกนะครับ นี่ครับผม วานดักหนาเลยครับมัน มาครับผมสิพาไปเบิ้งอีกครับผม ด้านนั้นเนาะครับ วานลงไปแล้วเห็นแต่ ไผ่เจ้าเจ้าขึ้นมาเนาะครับ มาครับเฮาไปเบิ้งว่าเฮาสิได้ ปลาใหญ่บ่ครับ ด้านนี้แหละครับ นี่แหละครับมองนี้ละ มาครับเฮามาเบิ้ง ว่าเฮาสิหมานปลาใหญ่บ่ครับมื้อนี้ มาครับเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งกันครับ มองนี้เลยครับพินตะไคร้เจ้าเจ้าอยู่ เป็นจังไหน น้ำ น้ำก็เลิก เลิกอยู่ครับน้ำ แต่ข้างบนเลิกคัก อยู่ใส่นอจอมแห โอ้นี่ เจอแล้วเจอแล้ว มาครับเฮา เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ เห็นตะไคร้เจ้าเจ้าอยู่ครับ อยู่บ่นี่ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ครับ โอ้ทางนี้ขึ้นมาแล้วครับนี่ ทางนี้ขึ้นมาแล้วแดงใจวายเลยครับนี่ เบิ่งว่าสิมีอีกบ่ครับบัดนี้ มีบัดเนี่ย เออพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มันหยังน้อครับบัดเนี่ย นี่แหละครับ วางหันละ เปีย ดอกนี่ไหมครับ ยังคักเลย นี่ครับผม ดอกนี่นะครับ เออบาดเนี่ย ดอกนี้เนาะครับผมเพื่อนๆนี่ครับผม ดอกนี้ห่อ คืออยู่ครับ นี่ครับผม เด็กปลานิ่นครับเด็กปลานิ่น สองเมียสามเมียใหญ่เลยครับนี่ สามเมียใหญ่เลยครับนี่ พี่ไหมครับ มาเอามาปลดก่อนปลดก่อน เดี๋ยวหาเนี่ยมาใส่ก่อนครับ ถุงปุ๋ยมาใส่เลยครับนี่ นี่ครับผม รุ่นนี้เขาต้องเอา ถุงปุ๋ยมาใส่ครับนี่ นะครับเข้ามา เอาก่อนครับเข้ามาปลดเอาก่อน นี่ไหมครับ เต็มเต็ม โอ้มัน พันคักพันเนี่ยเถอะนอบัน ของคักของ สองแม่สามแม่ ยังไงแล้วครับ นี่ครับผม แม่หนึ่ง นี่อีกแม่หนึ่งครับนี่ นี่ครับ นี่อีกแม่หนึ่ง นี่อีกแม่หนึ่งครับนี่ แม่นี่ก็ สีไข่แน่อยู่ครับนี่ มองนี้มองเดียวนะครับสามแม่ ใหญ่ๆครับมองนี้ นี่ครับ สามแม่ใหญ่ๆครับ ทางนี้ยังตัวน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาปล่อยไว้เดี๋ยวเขาปล่อยไว้ เดี๋ยวเขาปล่อยไว้ มาเบิ้งมือนี่ มือนี่เขาวานเนาะ เบิ้งว่าเด็กกันเลย
ปลา เต็มหม้อเลยติ
เพี่ย เต็มหมอเลย
ได้หลายแท้วะ พอดีล่ะไปทอด
อันนี้ก็ตัวน้อยอยู่ เดี๋ยวเราเอาปล่อยไว้เนาะครับ คือของครับเถอะเนาะครับอันนี้ นี่แหละครับผม เพื่อนนี่ครับผม พอต้มเดี๋ยวแท้เฮา มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่เฮา หว่านลงไปแล้วนะครับ บัดนี้เฮามาเบิ่งกันครับ ว่าเฮาสิถืกบ่ ว่าสิถืกสิได้บ่เนาะครับ มองนี่แหละครับหว่านไว้ นี่ครับผม นี่แหละหว่านไว้ เดี๋ยวเราไปหาแนวมาทับ เดี๋ยวเราหาแนวมาทับกองไว้ก่อน ปลามาดินแห้งเลยครับตัวตาตัวตาอยู่ มาดินแห้งแต่ปลาไหม เบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อน มันดินแห้งเลย นี่ครับวันนี้ละ หืมวันนี้ ตึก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 อยู่ครับ ตึกตึกอยู่บ้านนี่เอา ดินอยู่ดินอยู่ มาแล้วครับมาแล้ว มีมีหอดปลาตะเพียนครับบ้านนี้ นี่ครับ มีหอดปลาตะเพียน นี่ครับ เพีย พี่ไหมครับ ยังคักเลย ทางนี้ก็มีครับ โอ้บัดนี้หอบขึ้นเลยมันเฮา หอบขึ้นเลยบัดนี้เดี๋ยว หอบขึ้นไปปลดก่อนบัดนี้ โอ้ เออขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ ขึ้นก็ขึ้นยาก โอ้บัดนี้ เอาขึ้นยากอีหลีครับ พี่ไหม พี่ไหมครับ ยางคักเลย ดอกนี่เนาะครับ ดอกนี่ดอกเดียว แหหกศอกครับ มีหอดปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนก็มี ปลาตะเพียนเขาเอาไว้ก่อนเขาบ่เอา รอให้เขาตัวใหญ่กว่านี้ก่อนครับนี่ครับ ปลาขาวตะเพียนเขาบ่เอานะครับเดี๋ยวเขาปล่อยไว้ก่อนให้ตัวใหญ่ก่อนนะครับ อ้าว มันนี้เขาจะเอาตะปานินครับบัดนี้ หาแนวใส่ก่อนครับเดี๋ยวนี้ หาแนวใส่ โอ้ครับบัดนี้ ย่างคักเลย นี่ครับ ตัวเอฟเอฟ เพียครับ มีตัวงามครับ มีตัวงามครับ เอาคือของยังไงบ่นี่ คือของคักของแน่แท้ ของคักของแน่แต่ไปอยู่จังไดบ่นี่เออออกมาแล้วบ่นี่ นี่ครับ ดอกนี้ดอกเดียวเนาะครับ หกเจ็ดโต เจ็ดโตครับดอกเดียว นี่ครับผมนี่ เบิ่งชัดๆเอาบัดนี้ พ่อต้มอยู่ครับพ่อต้มอยู่ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ ติดต้มแล้วครับเฮ้า